สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณออฟครับแบบบวงสรวง
วันนี้มาบวงสรวงละครครับ รักซ่อนรถครับผม
ใช่รีเมคด้วย
ใช่ครับ ก็ในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ผมก็ได้ดูอยู่นะครับ เป็นพี่สเตฟานกับเอ่อพิงกี้นะครับ ในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นนางเอกน้องใหม่มินชิ แล้วก็มีผมร่วมเล่นด้วย
บทบาทเราแบบจะมีอะไรแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนไหม
เอ่อผมว่าในเรื่องมีบู๊เข้ามานะครับ ในการปรับพระเอกไปเรียนบู๊มา ก็จะมีความเก่งเรื่องบู๊นิดนึงนะครับ ก็จะมีฉากบู๊ที่อาจจะไม่ได้เคยเห็นในละครเวอร์ชันที่แล้ว แต่มาในเวอร์ชันนี้จะมีบู๊แบบจัดเต็มให้คุณผู้ชมได้ดูได้ดูกันอะไร
ระยะหลังออฟก็แบบค่อนข้างชินกับบูแล้ว
ไม่ใช่หรอกครับ เพราะว่าคนคนเขาชอบ คนเขาชอบแล้วอยากให้เราบู๊อะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าก็โอเคก็โอเคก็ happy ดี มันเป็นการออกกำลังกายที่ดีสำหรับเรานะครับ แล้วก็อะไรที่เราทำแล้วคนดูชอบ แล้วก็ติดตามเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมันก็โอเคตอบโจทย์ อย่างเรื่องนี้เป็นละครที่เอ่อ romantic comedy ก็อาจจะไม่ได้เห็นนานแล้วในการมาเล่นของผมอะไรเงี้ย ก็ก็รอดูได้เลยครับ
แต่น้องนางเอกใหม่เป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคครับมินชีก็มีความพยายาม แล้วก็มีเอ่อความตั้งใจ แล้วก็มีจุดที่แบบว่าเอ่อผู้กำกับเขาก็โอเคในในการแสดงเขา ก็เป็นความสดใสของของน้องใหม่ในการเล่น ถึงแม้ว่าบทเขาจะยากนิดนึง แต่ว่ามันก็ก็มีความสดใสในตัวละคร
เราจะแนะนำน้องเยอะไหมหรือว่าน้องเขา
เอ่อบ้างครับบ้างครับ แล้วก็ผู้กำกับเขาจะเป็นคนแนะนำมากกว่า
นอกจากนี้มีผลงานอะไรบ้างที่จะเจอออฟต่อ
ก็จะมีรักซ่อนรถครับ ที่จะได้ดูกันเร็วนี้ แล้วก็มีต้นเหนือเมฆครับ เป็นละครบู๊ดราม่าแอคชั่น
ก็ใกล้แล้ว
ก็ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ครับผมครับแล้วก็ทำยังไงถึงแบบดูเด็กตลอดเลยแบบทานอะไรจริง
ก็ออกกำลังกายครับ หลักๆ ผมจะบอกเสมอว่าส่วนหนึ่งในชีวิตผมนอกจากการทำงานแล้วก็จะมีการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอของผมนะครับ ก็จะดูแลหน้าตาความสดใสของหน้าตาตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ถือว่ายืดระยะ <laughs> ได้ได้เยอะครับผม
ทำงานภาพยนตร์จะออฟเคยแสดงไหมเคย
ยังครับยังครับก็มีบ้างแต่ตอนนี้มันติดขัดอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าก็รอดูผลงานละครก่อนแล้วกันได้
ฝากฝากนะครับจะได้ชมเมื่อไหร่
ใช่ครับ ก็ฝากติดตามละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรักซ่อนรถนะครับต้นเหนือเมฆนะครับ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ก็น่าจะได้ชมเร็วๆนี้ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ